Good morning, ladies and gentlemen. My name is นันทิตาประจิมทิศ I am study บ้านพระบาทนาหง School. I am going to talk today about storytelling. สุขเสมอมันเสมอมันคือเก่า ความสุขให้ลันเขาความเศร้าให้ลังหนี พี่น้องเอ๋ยคานสิเว้าเรื่องความดี ให้เจ้าคอยเพียรสร้างเสมอแต่แต่ซอง ให้เจ้าก่อสืบไว้เสมอผึ้งสืบฮัง สันแล้วพี่น้องเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงนันทิตาประจิมทิศจากโรงเรียนบ้านพระบาทนาหงส์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 ดิฉันขออนุญาตนำเสนอ นิทานคุณธรรมเรื่อง ต้นไม้แห่งความสมหวัง ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้ ณ บัดนี้ค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานแล้ว ณ หมู่บ้านแสนสุข มีต้นไม้ที่เด็กๆรักมาก คือต้นไม้แห่งความสมหวัง ต้นไม้นี้จะมอบพรให้เด็กๆที่ทำความดี โดยเด็กๆจะต้องบอกความดีด้วยตนเอง และสามารถขอพรได้ครั้งละหนึ่งข้อ ต้นไม้จ๋า วันนี้น้องเค้กช่วยแม่ล้างจานจ้า น้องเค้กทำความดีแล้วอยากจะมาขอตุ๊กตาหมีกับต้นไม้สักหนึ่งตัวนะจ๊ะ ต้นไม้แห่งความสมหวัง ทุกๆครั้งที่หนูทำความดี หนูขอพรจากต้นไม้นี้ จะได้สมหวังดังใจต้องการ ทันใดนั้นตุ๊กตาหมีก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าน้องเค้ก ปิ๊ง ขอบคุณมากค่ะ ต้นไม้แห่งความสมหวัง ขณะที่เด็กๆขอพรอยู่นั้น มีเด็กผู้ชายแอบดูอยู่ เขาเป็นเด็กเกเรไม่เคยช่วยเหลือใคร และยังชอบพูดปดอีกด้วย เดี๋ยวเราโกหกต้นไม้เพื่อขอพรบ้างดีกว่า ต้นไม้ วันนี้อาโตช่วยพ่อปลูกต้นไม้ครับ อาโตจะมาขอจักรยานกั ต้นไม้สักหนึ่งคันครับ พอพูดจบก็ไม่มีจักรยานปรากฏขึ้น พอต้นไม้รู้ว่าอาโตพูดโกหก อะไรกันเนี่ย ต้นไม้ไม่จักรยานที่อาโตขอเลย ต้นไม้โกหก ต้นไม้ใจร้าย ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงแว่วดังมาจากต้นไม้แห่งความสมหวังว่า หนูจ๋าต้นไม้ไม่ได้ใจร้าย ต้นไม้ไม่เคยโกหกใคร ต้นไม้รู้ว่าหนูยังไม่ได้ทำความดีจริงตามที่บอกมา ฮ่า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  ไม่รู้ล่ะ ถ้าไม่ได้จักรยาน อาโตจะเอาก้อนหินขว้างใส่ต้นไม้ให้เจ็บไปทั้งต้นเลย พอพูดจบอาโตก็เอาก้อนหินขว้างใส่ต้นไม้ทันที นี่แน่นี่จักรยานเรา นี่แน่นี่จักรยานเรา นี่แน่ นี่แน่ อาโตขว้างก้อนหินใส่ต้นไม้จนเหนื่อยก็หยุดพัก ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงแมวร้องมาจากต้นไม้แห่งความสมหวังว่า เมียว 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 อ่ะ เจ้าแมวเหมียวมาอยู่บนนี้ได้ไง เดี๋ยวอาโตบินขึ้นไปช่วยนะ ถ้าปีนต้นไม้ไม่เก่งอย่างอาโต อย่าปีนขึ้นไปอีกนะ อย่างอาโตอ่ะเก่งอยู่แล้ว พอปีนขึ้นไปช่วย แมวเหมียวบนต้นไม้ได้สำเร็จ ทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ปิง ว้าจักรยานใครเนี่ยเมื่อกี้ไม่มีเลย เสียงต้นไม้แห่งความสมหวังพูดกับอาโตว่า จักรยานอาโตไหนไงล่ะจ๊ะ เมื่อสักครู่ต้นไม้ได้รู้ว่าอาโตทำความดีแล้วนะ อาโตทำอะไรอ่ะ ก็ช่วยแมวเหมียวลงมาจากต้นไม้ไงล่ะจ๊ะ จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นต้นไม้ก็ไม่ได้โกหกนะสิ อาโตขอโทษนะ ที่ขว้างก้อนหินใส่ต้นไม้จนเจ็บ <sighs> แล้วอาโตจะช่วยต้นไม้ยังไงเดี๋ยวนี้ ถ้าหนูอยากช่วยต้นไม้ หนูก็ต้องทำความดีทุกๆวัน แล้วแผลของฉันก็จะค่อยๆหายกลับมาเป็นเหมือนเดิมไงล่ะจ๊ะ หลังจากนั้นเป็นต้นมา อาโตและเพื่อนๆก็ช่วยกันทำความดีทุกๆวัน พอเลิกเป็นเด็กเกเรแล้วไม่พูดโกหกอีก ต้นไม้แห่งความสมหวังก็กลับมาเป็นที่รักของทุกๆคนตลอดไป นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดว่า ถ้าคุณทำสิ่งดีๆ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณเช่นกัน ดังพุทธศาสนสุภาษิตว่า กัมมุนาโหติพรามโน คนจะประเสริฐประเสริฐได้ด้วยการกระทำ แล้วคุณล่ะทำความดีกันแล้วหรือยังคะ ดิฉันขออนุญาตจบการนำเสนอเล่านิทานคุณธรรมเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ